สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Tom Rider Channel กันอีกครั้งนะครับวันนี้เรามารีวิวในส่วนของอุปกรณ์ที่เป็นบาร์จับนะครับสำหรับมือถือนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมจะมา นำมาติดตั้งสำหรับติดอุปกรณ์เสริมในคลิป อี พี ถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นบาร์จับแบบทรงอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้ผมสั่งมาในราคาหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ จากเว็บไซต์อ่า Lazada นะครับราคาประมาณ หนึ่งพัน บาท เป็นของ Revolution นะครับ Revolution นะครับ ซึ่งเป็นบาร์จับมือถือ หรืออุปกรณ์ มือถือหรือ หรือกล้องหรือ จี พี เอส นะครับในส่วนของหน้ารถนะครับ ตรงกลางรถนะครับตรงกลางแฮนด์นะครับ เนื่องจากว่าเดิมทีเนี่ยตัวตรงกลางแฮนด์ของผมเนี่ยผม ใช้เป็นตัว ที่ใส่มือถือได้นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับราคาจริงๆจะประมาณ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ซึ่งตัวราคา เก้าร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยเป็นราคาสินค้าแล้วก็มีรวมค่าจัดส่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสิบ บาท ลิงก์สั่งซื้อผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ นี่นะครับพอเปิดมาข้างในก็จะเป็นของ เอส อาร์ เค กรุ๊ป ดอท คอม นะครับ ยี่ห้อ Revolution นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ Revolution นะครับ สำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับตัวบาร์จับมือถือหรืออุปกรณ์นะครับ จี พี เอส หรือว่ากล้องก็ตามนะครับก็ลองดูตัวนี้เป็น ทางเลือกหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวผม จะเปิดให้ดู unbox ให้ดูก่อนแล้วก็ติดตั้งให้ดูนะครับ อ่า โอเค อ่าอย่างห่อแน่นหนาหลายชั้นมากนะครับ มาพร้อมกับคู่มือเนาะ เหล็กหนาสองมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะทรงอย่างนี้นะครับติดตั้งตามภาพ มีฐานรองนะครับแล้วก็มีตัวประกบด้านบน เนี่ยนะครับติดตั้งในส่วนของโครงหน้าหน้าหน้ารถนะครับ อืม ติดตั้งไม่ยากนะครับมีน็อตอยู่ ตามจุด แล้วก็มีสกรูที่ให้มานะครับ มาในกล่อง หนึ่งตัวใหญ่ๆนะครับ เป็นอ่าสกรูหกเหลี่ยมนะครับ อ่าหกเหลี่ยมน่าจะเบอร์ห้ามั้งครับ อ่าหมดแล้ว ทีนี้ มาแกะชิ้นส่วนด้านในดูกันเนาะ น้ำหนักถือว่าใช้ได้นะครับหนักพอสมควร จริงๆตัวนี้มันมีหลายรุ่นนะครับให้เลือกแต่ว่าที่ผมเลือกรุ่นนี้เพราะว่า หนึ่งเลยคือรูปทรงมันค่อนข้างพอดีนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น อ่าสกรีนหรือว่าทำเป็นลายเขียนว่า Forza สามห้าศูนย์ นะครับ ตัวนั้นมันจะไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับ อ่า ตัวงานเป็น เป็นเหล็กนะครับ ขึ้นรูปหนาสองมิลลิเมตรอย่างที่เขาบอก แล้วก็ด้านข้างสวยงาม นะ ด้านข้างเป็นลายสวยงาม ตัวบาร์จับ บาร์จับไม่มียางแล้วก็มีตัว อ่าหกเหลี่ยมน่าจะเบอร์เล็กหน่อยเดี๋ยวต้องไปดูว่าใช้เบอร์อะไร แล้วก็สกรีนด้านหน้าว่า Revolution นะครับ อืม ชิ้นนี้จะถอดออกได้แล้วก็ชิ้นนี้ไปติดเป็นฐานนะครับแล้วก็เอาชิ้นบนมามาประกบ ง่ายๆนะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไร เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ ดูงานให้ครบเลย อ่าเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันนะครับ อ่าโอเคครับมาถึงขั้นตอนการถอดตัวเดิมออกก่อนนะครับ ตัวเดิมตัวนี้นะครับผมก็คงจะต้องขายนะครับเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้นะครับขายถูกๆนะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะ ขายถูกๆถูกมากด้วย นะ แทบจะไม่ได้ใช้อะไรเลยเพราะว่าซื้อมาก็ ส่วนใหญ่จะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ ผมอาจจะขายพร้อมสายยูตัวนี้เลยนะ คราวนี้ใช้ อ่า ตัวนี้จะเป็น ไขควงเบอร์สิบนะครับ อืม ตัวตัวแหวนเบอร์สิบนะครับเปิดออกก่อนนะครับถอดออก แต่ตัวแหวนผมไม่ได้ให้ไปนะครับ คนที่ซื้อผมจะให้ไปพร้อมสายยูตัวนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ อ่า เมื่อเราถอดน็อตเบอร์สิบออกมานะครับ ตัวนี้ ตั้งบนนี้ก่อนนะครับ สำหรับตัวฐานเดิมตัวนี้นะครับที่เราใช้เนี่ยมันจะมีด้วยกันสี่ตัวนะครับสี่ตัวตัวนี้ใช้ หกเหลี่ยมเบอร์สามนะครับไขออก อืมไขออกได้เลย โอเคมันก็จะแยกมาเป็นสองชิ้นตัวนี้นะครับชิ้นนี้ กับชิ้นนี้นะครับ ที่เป็นเพจ เอาชิ้นเพจ ติดตั้งก่อนเนาะ ปัดฝุ่นให้เรียบร้อย มาดูใกล้ๆ อ่าเมื่อเราถอดน็อตออกมาแล้วนะครับคราวนี้เรามาติดตั้งตัวนี้กันนะครับ ชุดตัวนี้ตัวเพจตัวนี้ครับที่เราแกะออกมานะครับมาวาง ลงไปนะครับแล้วให้เราใช้น็อตตัวเดิมของชุดเดิมนะครับที่มากับรถนะครับมันจะแหวนมันจะกว้างกว่านะครับติดตั้ง มันจะ แน่นกว่านะครับ อ่าเราใส่น็อตแค่ตัวเดียวนะครับตัวเดิมตัวนี้นะครับ เพราะว่าแผ่นมันแหวนมันกว้างกว่านะครับตัวที่เขาให้มาที่เป็นอ่า หกเหลี่ยม เบอร์ห้าไม่ต้องใช้นะครับตัวนี้ผมไม่ใช้นะเพราะว่าถ้าใส่รูข้างบนเนี่ยมันจะปิดฝาไม่สนิท ฮะ เก็บไว้ คราวนี้เราก็เอาตัวชุดนี้นะครับวาง ตั้ง นะครับแล้วเราก็ค่อยๆใส่ จากด้านหลังก่อนนะสี่จุดนะ จากนั้นเราขันให้แน่นนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับงาน Revolution นะครับ ของการติดตั้งตัว บาร์จับมือถือหรือบาร์จับอุปกรณ์นะครับ ตรงนี้นะครับ งานถือว่าเป็นเกรดดีเลยนะครับ แข็งทนทานนะครับ ราคาผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ ลองไปสั่งซื้อมาใช้กันได้นะครับ เนี่ยผมขยับรถให้ดูนะครับว่า ตัวรถสามารถขยับได้ด้วยตัวนี้นะครับ ถือว่าแน่นหนามากนะครับ แล้วก็ เราก็ต้องมาเดี๋ยวเราเดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ ว่าทำไมผมถึงต้องติดตัวนี้นะครับ ในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมจะมาใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับสำหรับใครสนใจตัวเดิมของผมก็สามารถ inbox มาถามกันได้นะครับ ว่าขายราคาเท่าไหร่แล้วก็ เป็นยังไงนะครับ ซึ่งตัวเดิมที่ผมติดไปแล้วถอดออกไปเมื่อกี้นะครับ ก็เพิ่งใช้แค่ประมาณสักสองครั้งเองนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะราคาถูกๆนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง Tom Rider Channel กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ